ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญทอดกฐินสามัคคี ณ วัดชนธาราวาส วัดร่อน หมู่สอง ตำบลหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด โดยคุณจินตพร นาคน้ำ คุณยินดีประจักษ์สุนทร และศิษยานุศิษย์มูลนิธิวัดพระธรรมกาย ร่วมเป็นประธานองค์กฐิน ขอเชิญร่วมบุญได้ที่เลขบัญชี เก้าศูนย์หก หนึ่งสี่ศูนย์สาม สองศูนย์ศูนย์ ธนาคารกรุงไทย สาขาตันหยงมัด ชื่อบัญชี วัดชนธาราวาส พระครูอดุลวีราคม เจ้าอาวาส วัดชนธาราวาส วัดร่อน โทร ศูนย์แปดสี่ แปดห้าสาม แปดแปดสี่เก้า วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สมโภชองค์กฐิน และภาคค่ำ ชมดนตรีมาตรฐาน ทหารพราน สี่สิบห้า นายประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเดลิเมเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ สื่อยุคใหม่ ส่องทุกมุมมอง สู่ชายแดนใต้ประชาสัมพันธ์
การทอดกฐินผมฟังพระกล่าวอานิสงส์นั้นเล่ามี มหาศาลจะขอสาธกยกมาเป็นนิทานเพื่อให้ท่าน ประดับปัญญา ด้วยสมัยก่อน